รถเก๋งสไตล์ผู้บริหารที่กว้างยาวใหญ่ นุ่ม นั่งสบาย เครื่องถึกและทนที่สุดค่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยวพาไปชมรถกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนูฝ้ายที่ร้านแก้วนงกลการรถบ้านมือสองโคราชอีกแล้วนะคะหนูฝ้ายก็ได้รถ Toyota Camry เข้ามาใหม่หนึ่งคันเลยค่ะ คันนี้เป็นรถปีโมเดล สองพันสิบหก ค่ะ เครื่องยนต์ สองพัน เป็นตัว G นะคะ รถคันนี้สวยกิ๊กได้เครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครที่สนใจหรือกำลังมองหา Toyota Camry นะคะ ต้องไม่พลาดคลิปนี้เด็ดขาดเลย เพราะหนูฝ้ายจะพาไปดูทุกจุดเลยว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อมันเป็นยังไงนะคะ ต้องดูคันนี้ให้จบเลยนะคะ ไปค่ะ Toyota Camry เป็นรถที่เขาว่ามีคนตามหากันเยอะมากด้วยช่วงล่างที่นุ่ม ฟังก์ชันดีนะคะ ออปชันมาครบ พร้อมเครื่องยนต์ที่ถึกทนอย่างของ Toyota นั่นเองค่ะ รถคันนี้นะคะ เครื่องยนต์เดิมๆไม่มีเยิ้มไม่มีเยิ้มไม่มีถอดใดๆนะคะ เราการันตีเลยสวยเดิมจริงๆน็อตเดิมไม่มีถอดไขขยับนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์คเดิม แม้กระทั่งฝากระโปรงก็ยังไม่เคยถอดเก็บสีทำสีใดๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับสายครอบครัว สายเที่ยวสายลุยนะคะ เดินทางใกล้ไกลนะคะ ได้สบายใจหายห่วงเลยนะคะนี่เลยค่ะหนูฝ้ายให้ดูเลย ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลย การันตีความสวยความจึ้งแน่นอนจ้านี่ ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นฝากระโปรงแท้นะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่นะจ๊ะนี่เลยค่ะสำหรับห้องเครื่องด้านหน้าของเขานะคะ เดี๋ยวหนูฝ้ายก็จะพาดูผิวพรรณรอบคันนะคะ มาที่กระจังหน้าของเขานะคะคันนี้จะได้เซ็นเซอร์หน้ามาทั้งซ้ายและขวานะคะ ตาไฟยังใสๆเลย หมายถึงว่าเจ้าของเก่าไม่ค่อยได้ขับรถกลางคืนค่ะ มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ โลโก้ของโตโยต้าชัดเจนนะคะ เป็นสีดำเดิมโรงงานค่ะ แม็กยางใหม่นะคะ ได้แม็กเดิมของโตโยต้าส่วนยางของเขานะคะ นี่ไฟให้ดูใกล้ๆ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะนี่เลยยางใหม่ๆเลยค่ะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ เส้นนะคะ ซื้อรถกับเราสบายใจหายห่วงได้ในเรื่องนี้เลยค่ะ สีและก็ผิวพรรณของเขาก็เดิมทั้งคันเลยนะคะ นี่มาที่แก้มของเขานะคะ การันตีความสวยความกิ๊บนะคะ ไม่มีการถอดไขขยับใดๆแม้กระทั่งฝาตรงที่ประตูด้านหลังนะคะ นี่เลยค่ะน็อตยังอยู่ดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจของเขาปี สองพันสิบหก ชัดเจนนะคะอันนี้คือปีเกิดของรถนะคะ แล้วก็จะเป็นเลขเครื่องนะคะ เลขเครื่องเลขตัวถังอันนี้ก็มีมาให้ครบเลยมอกก็ยังอยู่นะคะ มีให้ครบเลยซื้อรถแบบสบายใจเราต้องดูแบบนี้เลยค่ะ ดูให้ครบรอบคันเลยนะคะ นี่อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ พอดูมารอบๆ ผิวพรรณสีเดิมค่ะหนูฝ้ายได้ทำการขัดเคลือบสีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังก็จะได้กล้องถอยหลังได้เซ็นเซอร์มาพร้อมค่ะ อันนี้เป็นพื้นที่ขนของที่กว้างขวางโอ่อ่านะคะ ใหญ่สามารถขนกระเป๋าใบใหญ่ๆได้ถึง สี่ห้า ใบเลยทีเดียวนะคะรถคันนี้ไม่เคยจู่จุ๊บกับใครนะคะ ไม่เคยชนไม่เคยจมน้ำนะคะ นี่ให้ดูรอยยานะคะ จิกลงนี่คือปกตินะคะ ดูอย่างนี้ได้เลยนะ นี่ค่ะ ตาไฟด้านหลังก็ยังใสๆอยู่ยังไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ส่วนด้านหลังของเขามาดูตรงนี้แม็กยางของเขาก็เหมือนกันนะคะ ทั้งสี่ล้อนะคะเป็นยางใหม่หมดเลยเพราะที่ร้านของหนูเปลี่ยนให้หมดเลยค่ะ ส่วนด้านในของเขาก็จะเป็นสีครีมแบบนี้ด้านหลังก็มีแอร์หลังให้นะคะ ให้ผู้บริหารนั่งสบาย ตรงนี้ก็จะมีม่านกันแดดให้ด้วยนะคะ นี่เลย ให้ดูรอบๆคันไปพร้อม ๆ กัน ผิวพรรณของเบาะยังเนียนอยู่นะคะ ยังเนียนอยู่ การใช้งานถือว่าไม่ได้ใช้มากสักเท่าไหร่เพราะคันนี้เลขไมล์แค่ เก้าหมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีตกแต่งลายไม้ที่มือจับแบบนี้นิดๆหน่อยๆนะคะ ให้รอบคันเลย ส่วนตัวผิวพรรณของพวงมาลัยนะคะ ผิวพรรณพวงมาลัยเนียนๆเดิมๆนะคะ การันตีได้เลยได้ปุ่ม push start มาด้วยนะคะ อันนี้ก็มีโหมดให้มากันลื่นกันไถลแล้วก็ เซ็นเซอร์รอบคันอย่างนี้ให้มาครบเลยเลขไมล์แท้นะคะนี่เลย เก้าหมื่นหกพัน นะคะรถมือเดียวเช็คได้นะคะ ส่วนที่เครื่องเสียงของเขานะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี แล้วก็ ซี ดี ได้นะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ เปิดปุ๊บก็จะเย็นฉ่ำชื่นใจเลยเปิดตรงนี้นะคะ ตั้งเป็นแบบออโต้แยกดูโอซ้ายขวาด้วยค่ะแอร์แบ็กรอบคันเลยค่ะ มาที่โหมดด้านล่าง อันนี้ก็จะเป็นตัวใส่เหรียญได้นะคะ มีที่ชาร์จแบตมีที่จุดบุหรี่ให้นะคะ ลงมาหน่อยก็จะเป็นหัวเกียร์ของเขานะคะ ไม่มีถลอกนะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้ อันนี้ก็เป็นที่ใส่แก้วน้ำให้นะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบต อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของนะคะ นี่เอาไว้ใส่ของใช้งานได้จริงนะคะ นี่เลยส่วนผิวพรรณของเบาะก็ยังดีอยู่เลย เนียนๆเลยนะคะ มาดูกันใกล้ๆปรับไฟฟ้าคู่หน้ากันไปเลยทีเดียว อันนี้ก็จะมีกระจกแต่งหน้ามีไฟให้นะคะทางซ้ายและก็ขวาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟในห้องเก๋งอันนี้จะมีที่ใส่แว่นตาให้ด้วยนะคะสำหรับคนขับรถอ่าสวยจึ้งใครที่สนใจหรือกำลังมองหารถ Toyota Camry รถสไตล์ผู้บริหารเอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ได้นั่งหรือว่าเราเอาไว้ใช้ทำงานชอบความนุ่มความนั่งสบายแล้วก็ช่วงล่างที่ตึงๆนะคะ ทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ หก สี่ หก สี่ เก้า เก้า สอง สี่ เจ็ด หรือจะเข้ามาที่ร้านแก้วนงกลการรถบ้านมือสองโคราชนะคะ บอกมาหาหนูฝ้ายคุณลูกค้าจะได้รถดีแน่นอน แล้วก็มีคนดูแลแน่นอนค่ะ เรามีบริการหลังการขายสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านฟรีดาวน์ฟรีตัดฟรีโอนฟรีภาษีฟรีพรบนะคะ สนใจทักมาได้เลยคันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทชอบต่อรองราคาได้นะคะ สนใจทักหาหนูได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูฝ้ายด้วยนะคะบ๊ายบาย